ครั้งที่ สิบสี่ แล้วนะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ
ให้ความรู้นะคะกับทั้งครูผู้สนใจรวมทั้งนักเรียนนะคะได้ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่า หลักการออกแบบเป็นอย่างไรการประดิษฐ์ สำหรับ กำหนดการจัดการแข่งขันจรวดขวดน้ำระดับประเทศ นั้น ในปีนี้เนี่ยเราก็จะจัดขึ้น มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครแห่งนี้นะคะส่วนชิงชนะเลิศนี่ก็จะไปที่ปทุมธานีนะคะ ของประเทศไทยไปแข่งขันจรวดขวดน้ำ นานาชาติเอเชียแปซิฟิก ส่วนการแข่งขันเครื่องบินกระดาษพับชิงแชมป์
เกิดประโยชน์อย่างยิ่งนะครับในนามของมหาวิทยาลัยก็พร้อม